วันนี้อยากกินจิ้มจุ่ม เดี๋ยวโทรสั่งหม้อดินมาดีกว่า มีไข่กับหมูแล้ว แต่ยังไม่มีหม้อดิน กริ๊ง กริ๊ง
ฮัลโหล รับอะไรดีคะ
เอาหม้อดินหนึ่งชุดครับ มาส่งให้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ หม้อดินมาแล้วค่ะ
ได้มาแล้วหม้อดิน เดี๋ยวไปทำจิ้มจุ่มกินเลยดีกว่า เฮ้ย นี่มันอะไรนางหนู
ก็นี่ไงคะ หม้อดิน ทางร้านเราใจดี แถมพันธุ์ผักให้ด้วยนะคะ
เยี่ยมเลย หม้อดิน แถมพันธุ์ผักด้วย เดี๋ยวไปทำจิ้มจุ่มกินเลยดีกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่หม้อดินแบบนี้ หมายถึงหม้อดินที่เขาทำจิ้มจุ่มนะ โอ้ย ตายแล้ว หม้อดิน What?